พยากรณ์อากาศประจำวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ได้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้น จากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตกที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศลาวตอนบน โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง และสำหรับทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุม ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และส่วนคลื่นลม ในบริเวณฝั่งอันดามัน จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนฝั่งอ่าวไทย ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็ก บริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนตกในหลายพื้นที่ ทำให้การสะสมของฝุ่นละออง และหมอกควันลดลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร และกำแพงเพชร โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ ยี่สิบ องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศา ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศา ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศา ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ